สุนันทาอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคให้ทักทายชาวไลฟ์กันหน่อย
สวัสดีชาวไลฟ์เอฟเอ็มนะคะ เชียงใหม่นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่เนสด้วยนะคะ
จ้า
ก็ทักทายกันด้วยเพลง ใหม่ล่าสุดจากนั้นนะคะ ชื่อเพลงว่าคนในอากาศเอามาฝากกันวันนี้ค่ะ
นี่นะฮะบรรยากาศที่กรุงเทพตอนนี้เป็นไงบ้างฮะนัน
มีความอึมครึมนะคะ มีความเป็นไปได้ทั้งตกและไม่ตกนะคะซึ่งน่ากลัวเป็นอย่างนี้ก็
ทุกวันเลย ทุกวันเลยหรือเปล่า
ค่อนข้างคือเมื่อจะบอกว่ารอบอาทิตย์นี่คือตกแทบทุกวันเลยนะคะแต่ก็ต้อง
อ๋อ
ใครที่เดินทางออกจากบ้านทำงานทุกวันก็ต้องพกร่มด้วยค่ะ
อืม นี่นะฮะพกร่มไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเนาะจะได้เพลินๆกันไปนะครับผม
ใช่ค่ะ
นันมาเอ่อเคยมาเยี่ยมที่คลื่นของเราแล้วเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนาะถ้าจะไม่ผิด
ค่ะ
อ่าโอเคนะฮะ
ซิงเกิลก่อนเนาะมีฝืนยิ้มแล้วก็ข่าวร้ายหรือเปล่าด้วย
ใช่ใช่ ใช่ครับผม feedback ของข่าวร้ายหรือเปล่านะฮะก่อนหน้านี้ก็โอ้โห feedback ดีมากนะฮะแล้วก็ได้โปรโมทนู่นนี่นั่นคุยกันไปแล้วนะครับผมแต่รอบนี้นะฮะกลับมาพร้อมกับซิงเกิลที่ชื่อว่า
คนในอากาศค่ะ
คนในอากาศนะฮะเพลงนี้เอ่อมีโอกาสได้ได้คลุกคลีหรือว่ามีโอกาสได้แต่งนู่นนี่นั่นอะไรด้วยไหม
ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกเลยที่ได้มีโอกาสแต่งเนื้อร้องแล้วก็เอ่อเมโลดี้บางส่วนนะคะร่วมกับพี่ๆเขาซึ่งปกติก็จะเราก็อาจจะอยู่ใน
อือฮึ
part ของนักร้องอย่างเดียวแต่ว่าเพลงเนี้ยช่วงว่าพี่ๆทุกคนให้โอกาสด้วยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการทำงานเบื้องหลังที่ดีมากค่ะ
อ่า นี่นะฮะเอ่อในส่วนของทำนองเออไม่ใช่ทำนองขออภัยส่วนของเนื้อร้องเนี่ยแนวไหนฮะ พูดถึงอะไรดีกว่า
คือตอนที่ทำอะค่ะตอนที่
อืม
เราเริ่มทำงานด้วยกันเรานั่งอยู่ด้วยกันตลอด
ครับ
วันเลยแล้วก็ทุกขั้นตอนการทำงานคือนันอยู่ด้วยทุกตอนเลยจริงๆนะคะก็
อ๋อ
มันถึงหัวข้อสักพักก็เริ่มเข้าห้องอัดละก็เริ่มไปลองแบบคิดลายขึ้นลายเป็นจะเริ่มขึ้นเป็นลายคีย์บอร์ดกับกีตาร์มาก่อนนะคะแล้วก็มันก็เหมือนกับว่าจะมีเมโลดี้บางส่วนแล้วล่ะแต่ว่า
อืม ครับ
เอ่อเนื้อหาเนี่ยยังไม่มีทีนี้ก็เลยนั่งอยู่นั่งอยู่นั่นแหละค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออคำนี้มันน่าจะได้ก็เลยลองใส่ไปนั่นแหละก็เป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะแต่งเนื้อร้องทำนองอะไรเขาหรอกแต่ว่าเหมือนเขาไปนั่งให้กำลังใจแล้วมันบังเอิญรู้สึกแบบเออคิดคำได้พอดีก็เลยโชคดีค่ะได้ได้มีส่วนร่วมด้วย
อือหือ อืม อ่ะ อ๋อนะครับผมแล้วก็เห็นว่าอ่าอย่างที่บอกกันไปฮะเราพูดถึงเรื่องของความรู้สึกของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับตัวเองเนี่ย ไร้ค่าไร้ตัวตน
ใช่ค่ะก็อย่างด้วยเนื้อเพลงหรือว่าด้วยชื่อเพลงก็จะบอกแล้วว่าเราเรากำลังพูดถึงคนที่ถูกมองข้าม
อือหือ ครับ
คนที่ดูเป็นคนไม่สำคัญดูแบบว่านี่คนหรืออากาศเนี่ยเขามองผ่านเราไปได้ง่ายๆแบบนี้นะคะก็
อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเศร้ามากๆแล้วก็ ตอนที่นำเขียนเพลงเนี่ยก็ค่อนข้างแบบว่า
อ่า
ดีฟเหมือนกันนะจริงๆแล้วถ้าฟังแต่เนื้อเพลงอย่างเดียวแต่พอเรามีส่วนผสมของดนตรีมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพลงนี้ก็จะเพลง
อืม
ฟังค่อนข้างสบายในในความรู้สึกนั้นนะแล้วก็ฟังได้ทั้งวันด้วย
อืม คือตอนแรกมีแต่เนื้อแล้วแบบมันมันมันเศร้าเกินไปพอใส่ดนตรีเข้าไปเนี่ยมันมันดู
เอามาก
soft ลงเบาได้อะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เศร้ามากเนาะสามารถฟังได้พูดถึงเรื่องของความความรักในเพลงเนี่ยคือเรามีความรักอยู่แล้วใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าเราโดนมองข้ามไปอันนี้ถูกถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนเหมือนเรามีเหมือนเราแอบชอบใครคนนึงแหละว่าง่ายๆแต่ว่าเขาไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยเหมือนเราทำอะไรให้เขาเท่าไหร่ก็เขาก็ไม่ได้มองเห็นอะไรเงี้ยค่ะเป็นความน้อยใจในเนื้อเพลง
อืมอืมอืม อืม อืม เฮ้ยบางทีก็ทำไปแล้วแล้วแบบเขามองไม่เห็นค่าอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เคยเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมกลายเป็นคนในอากาศ
เคยนะคือว่ามันมันมีกันทุกคนน่ะแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่โตซึ่งซึ่งเราว่าในชีวิตคนเรามันต้องเคยมี moment ที่เราดูไม่สำคัญหรือว่าสำคัญน้อยบ้างแหละ
เออ อืมอืมอืม อ
อ่าอย่างตัวนั้นเอืงเวลาที่เห็นเพื่อนหลายคนไลน์เข้ามาในกลุ่มนู่นนี่แล้วก็เอ่อในกลุ่มก็มีใครตอบเขาก็คงรู้สึกว่าตัวเขาเหมือนเป็นคนในอากาศเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะโลกของโซเชียลมีเดี
ม ครับ เออ มันเป็นเรื่อง
ยแบบอ้างว้างใช่
มันเป็นเรื่องแบบใกล้ตัวมากจริงๆเนาะ นะครับผมแล้วก็เลยหยิบมาเป็นประเด็นในการเขียนเนื้อร้องทำนองเพลงนี้ขึ้นมานะครับผมแล้วแล้วเอ่อในส่วนของ
ใช่ ค่ะ
part ของดนตรีเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะยากไหมกับเพลงนี้
คือเพลงนี้ค่ะมันจะมีความยากตรงที่ว่า range ของของดนของเพลงค่อนข้างกว้าง
ครับ
อ่าส่วนของดนตรีเนี่ยพี่โอ๊ควงไทม์เป็นคนทำซึ่งพี่โอ๊คเก่งมากอยู่แล้วก็จะโอ้โหละมุนละม่อมแบบละเมียดละไมในทุกขั้นตอนเสียงประสานก็ได้น้องเหวยเหวยมาร้องให้ซึ่งมันค่อนข้างจะแบบว่า
อ๋อ อืม
อ่าหลากหลายนะคะสร้างความวาไรตี้กับเพลงส่วนตัวตัวเอ่อตัวของเพลง
อืม
ไม่ค่อยมีปัญหาไหนแต่จะมีปัญหาก็เสียงนั้นนี่แหละเพราะว่า ร้องยากนะคะคือมันกว้าง
อ้าวเหรอ
ลองลองนั้นเนี่ยเวลาบทจะต่ำก็ต่ำมากแต่ว่าเวลาสูง
อ๋อ
สูงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาลองก็จะเหนื่อยนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็สู้ก็ผ่านมาได้เพราะว่าพี่ๆแนะนำแล้วก็มันเหมือนกับว่าเราทำงานกันเป็นครอบครัวค่ะมีอะไรก็คุยกันก็เลยค่อนข้างสบายหน่อย
อืม อืม แล้วใช้เวลาอัดหมายถึงว่าร้องตรงนี้นานไหมฮะกี่วัน
โอ้อัดร้องอย่างเดียวเลยนะคะสี่วันได้ค่ะประมาณ
อ้าวเหรอโอ้โหคือเอาจนได้ใช่ไหมวันนี้คือเต็มวันเลย
ก็ต้องเอาให้ได้ค่ะ
<laughs>
สู้สุดใจ
โอ้โหถือว่าเราทุ่มเทกับซิงเกิลนี้มากๆเลยล่ะนะฮะเห็นว่ามีเรื่องของ sound เครื่องเป่ามาในเพลงนี้ด้วย
ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกกันไปว่าด้วยเนื้อหาเพลงเนาะที่มันเศร้าเราก็ไม่อยากให้คนฟังรู้สึกแบบหดหู่ใจหรือว่า
อืม ครับ
โอ้ต้องดีฟไปถึงเป็นแบบว่าพี่ปอยพอเทสอะไรเงี้ยค่ะอาจจะไม่ต้องเป็นแบบเจ้าพ่อเพลงเศร้าขนาดนั้นแต่อยากให้เพลงเนี้ยมันยังเป็นเนื้อหามันเศร้าเนื้อหามันตัดพ้อแต่ก็ยังฟังได้ง่ายทั้งวันก็เลยเติมในส่วนของเครื่องดนตรีเป็นเครื่องเป่านะคะก็เติมมาสามชิ้นก็จะมีเสียงของแซกโซโฟนแทรมเป็ตแล้วก็ทรอมโบนค่ะ
อืมฮึ อืม ครับ อ๋อโอ้โหครบเลยนะ นะครับก็ถือว่าสุดยอดมากสำหรับเพลงนี้อ่ะพูดถึงซิงเกิลไปแล้วนะครับตัว
ครบเลยเป็นแบบ
เอ็ม วี ปล่อยมาแล้วพร้อมกับเพลงไหมฮะ
พร้อมกับเพลงเลยค่ะเรียบร้อย
อ๋อ ก็ ยี่สิบหก พฤษภาคมใช่ไหมเอ่ยที่ปล่อยมา
ใช่ค่ะก็ปล่อยมาประมาณเดือนนึงก็เช็คเช็คเอ่อเรื่องของว่าเอ่อยอดวงยอดวิวก็อยู่ประมาณล้านกว่าๆตอนนั้นค่ะ
ใน Channel ของ Vox Music ครับ อืมตอนนี้ล้านสามแสนกว่าแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นไงบ้างฮะตัว ซิงเกิลแล้วก็ feedback
คือปกติในแต่ละซิงเกิลของนั้นนะคะเต็มที่มันก็จะเหมือนแบบยอดวิวมันก็จะพุ่งขึ้นมาช่วงนึงเนาะ
อ่า อือฮึ
ประมาณช่วงแรกๆอาทิตย์แรกๆแล้วก็เดี๋ยวมันก็อยู่กับที่แล้วแต่ว่าเพลงนี้แปลกหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่า
ครับ อืม
มันเหมือนกับว่าคนที่ฟังเพลงนี้เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับเราแบบหมายถึงว่าทั้งหมดอะค่ะคือเขาเป็นคนอื่นเขาเป็นคนที่แทบจะบางคนไม่รู้จักเราด้วยซ้ำว่าเราเป็นใคร
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
บางคนอ่านชื่อนั้นว่าแนนด้วยซ้ำก็มีเยอะแยะนะคะแต่ว่า
<chuckles> อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
ทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาตามมาเพราะเพลงจริงๆซึ่งอันเนี้ยภูมิใจมากเลยที่แบบว่าอย่างน้อยเพลงมันมันไปได้ด้วยตัวของมันเองแล้วก็มีคนที่ชื่นชอบเพลงจริงๆด้วยอะค่ะก็
นี่ นั่นอือหือ
ล้านวิวคงไม่ได้มีแต่แฟนคลับเท่านั้นที่จะทำได้นะคะนี่ก็ต้องขอบคุณผู้ฟังทุกคนด้วยที่ชื่นชอบค่ะ
อ่าส่วนหนึ่งก็แฟนคลับด้วยส่วนหนึ่งก็คุณผู้ฟังทั่วไปที่บอกว่าเฮ้ยเนื้อหาเพลงหรือว่าตัวซิงเกิลเพลงเนี่ยมันโดนจริงๆเขาก็เลยมาคลิกฟังอะไรแบบนี้ติดหูกันไปนะครับผมตัว
ค่ะ
เอ็ม วี ถ่ายทำอะไรเรียบร้อยหมดแล้วไปถ่ายที่ไหนเอ่ย
ในเชียงใหม่เลยค่ะโอ้โห
เอ้าเหรอ
เอ็ม วี ที่เชียงใหม่ล้วนเลยค่ะ
ที่ไหนฮะเดี๋ยวนะผมไม่คุ้นเลย
ตรงอ่าในในมอขอนแก่นเอ้ยในมอเชียงใหม่เนาะที่เป็นเหมือนกับเป็นอ่างนั่นแน่ใจว่าเรียก
<chuckles> อ๋ออ๋ออ่างอ่างแก้วมอชอใช่ไหม
อ่างแก้วหรืออะไรสักอย่าง ใช่ใช่แล้วก็เข้าไปก็เอ่อตอนไปเนี่ยตอนที่ว่าตอนแรกยังแดดเปรี้ยงๆอยู่เลยนะแล้วก็รอแป๊บนึงก็ล่มละแล้วก็ถ่ายเริ่มถ่ายกัน
อืมอืม อ๋อโอเคผมคุ้นละคุ้นละ ตอนแรกๆจะเห็นทางเดิน
ใช่มันจะมีซีนมันจะมีซีนช่วงกลางๆเพลงอะค่ะที่จะได้เห็นว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติแล้วก็แบบว่าเห็นแบบเห็นแสงธรรมชาติสีค่อนข้างธรรมชาติดี
เออ โอ้ยบรรยากาศมันสวยเนาะนันเนาะเออ
เอ๊ะเวลา มีเพลงแรกก็ไปถ่ายเชียงใหม่นะหรือว่าเธอก็ไปถ่ายเชียงใหม่
อืม อืมอันนี้เลือก
ค่อนข้างติดใจเชียงใหม่มาก
เลือก location เองหรือเปล่าฮะ
เป็นคนตอนแรกก็เล็งๆไว้หลายจังหวัดนะคะแต่ว่าสุดท้ายก็มาแบบกลับมาตายรังก็กลับเชียงใหม่ดีกว่ารู้สึกว่า
ครับ โอ้โห
หลากหลายพื้นที่ร้านกาแฟด้วยหรือว่าร้านอาหารก็ค่อนข้างแบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็สวยค่ะชอบ
อ่าฮะนี่ชาวเชียงใหม่นี่ยิ้มเลยนะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวให้ฝากช่องทางในการ follow บ้างครับแล้วก็ช่องทางในการดาวน์โหลดเพลง
ค่ะก็ถ้าชื่นชอบนะคะอย่างแรกเลยฝากขอเพลงกันผ่านทาง Live เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่จุดสองห้าด้วยนะคะเชียงใหม่นะคะแล้วก็ฝากดี
ครับ
เจ เนสด้วยนะคะสำหรับเพลงนี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดที่มีส่วนร่วมเยอะที่สุดก็ว่าได้กับ
จ้า อืม
คนในอากาศนะคะถ้าชอบก็ดาวน์โหลดกันได้ที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองโทรออกกดสามเก้าเก้าหรือว่าจะเป็นช่องทางสตรีมมิ่งนะคะการฟังออนไลน์ต่างๆก็เต็มที่เลยนะคะแล้วก็ฝาก channel ของ YouTube นะคะอ่านั่นก็คือ Box Music นะคะฝากไปกด subscribe กันด้วยนะคะรวมถึง Instagram แล้วก็ Twitter ส่วนตัวของนัน แอทเดอะคนนัน
อืม
แล้วก็ถ้าอยากจะติดตามเหมือนกับตารางงานเนาะพวกงานต่างว่ามีอีเวนท์ที่ไหนนะคะจะเป็นทางของแฟนเพจนะคะของ
ครับ
Box Music Team ก็ตามได้ทั้งใน Instagram Twitter แล้วก็ Facebook Fanpage ค่ะ
โอเคฮะเดี๋ยวให้ฟังกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับเพลงนี้คนในอากาศฝากทิ้งท้ายกันหน่อยครับนันถึงชาวไลฟ์แล้วก็ชาวเชียงใหม่ด้วย
ค่ะก็ ทุกครั้งที่ได้ไปมีความสุขทุกครั้งจริงๆนะคะกับเชียงใหม่ถ้าเป็นไปได้ เอ็ม วี ตัวหน้าก็ถ้าเลือกได้ก็อยากจะกลับไปถ่ายที่เชียงใหม่อีกโอ้โหดูติดใจมากดูแบบว่า <laughs> ยึดติดมากแต่ว่า
โอเค
ได้ไปมีความสุขค่ะชอบอากาศชอบบรรยากาศแล้วก็
เนาะ ชอบ
สวยเอ
ผู้คนที่นี่น่ารักอะไรแบบนี้ว่ากันไป
ใช่ค่ะ
<laughs>
ฝากด้วยนะคะเพลงนี้นะคะคนในอากาศไทยทำ
ได้โอเค
ใหม่ด้วยนะคะถ้าใครชื่นชอบก็ลองไปเสิร์ชหาดูกับคำนี้คนในอากาศจากนั้นค่ะ
นะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งเจอกันที่คลื่นได้อีกรอบเนาะ
ค่ะถ้ามีโอกาสก็จะแวะไปที่ Live เอฟ เอ็ม นะคะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณนันมากๆครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ